สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราพบกับวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนนะคะสระเอือนะคะสระเอือนะคะ เป็นสระผสมเสียงยาวนะคะ จะประกอบไปด้วยสระเอนะคะ เขียนไว้ด้านหน้าของพยัญชนะต้น ตามด้วยสระอือนะคะ เขียนไว้ด้านบนของพยัญชนะต้นนะคะ แล้วก็ตัวออ่างนะคะ เขียนไว้ด้านหลังของพยัญชนะต้นนะคะ สระเอือนะคะจะมีคำที่ใช้ในชีวิตประจำวันมากมายเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาช่วยกันคิดซิว่าคำสระเอือนะคะมีคำว่าอะไรกันบ้างนะคะคิดออกกันหรือยังเอ่ยนะคะคำว่าสระเอือนะคะมีคำในชีวิตประจำวันเยอะแยะเลย เช่นคำว่าเสื่อใช่ไหมคะคำว่าเชือกคำว่าเลื่อยนะคะเลื่อยที่เอาไว้เลื่อยไม้นะคะคำว่าเขื่อนนะคะแล้วก็คำว่าเหงือกเด็กๆเคยเห็นคำที่ครูไผ่ยกตัวอย่างมาใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะคะเราไปเรียนรู้นะคะคำสระเอือกันนะคะ ว่ามีคำอะไรบ้างที่แตกต่างกว่าที่คุณครูไผ่นะคะ ยกตัวอย่างมานะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ฝึกอ่านสะกดคำที่ประสมสระเอือ เจือ มาจาก จอจาน ประสม สระเอือ อ่านว่า จอ เอือ เจือ เรือ มาจาก รอเรือ ประสม สระเอือ อ่านว่า รอ เอือ เรือ เสือ มาจาก สอเสือ ประสม สระเอือ อ่านว่า สอ เอือ เสือ ฝึกอ่านคำหรือกลุ่มคำที่ประสมสระเอือ เพือ เบือ เยือ เฟือ เนือ มะเขือ